talking, stop talking. Let me explain you the exercise. Imagine you have a group of animal friends and each, and each friend rise to do different things. The cat rides to play, the dog rides to run, the bird rides to fly. Now, what if we are only taking talking? Only one special animal friend. Sometimes the word for what we what they do changes just a little bit. It's like adding a tiny sticker to the end of the word. This paper has a big list of action words like open, go, pay, like, who, and many more. And uh, now, here we have three special boxes that are like homes for these action words. When we talk about just one friend, the first home is for words that ju just get a little S sticker at the end. For example, the carpets see the S. The second hop is verbs that get an ES sticker. For example, the dog goes see the ES. The third home is verbs that change a little and get IES an at the end. For example, the butterflies their Y change to IES. Your job is to look at, at each word in the list and decide which home it belongs in. When we talk about just one friend doing it, it's like helping each action word find its special home. Don't worry too much about why each is. just try saying the word. like you are talking about one friend and see which ending sounds right that will help you put it in the correct box you are doing great เอาล่ะเปิดไปดูหน้าคำศัพปภาษาอังกฤษหน้าที่สอง ปิดไปดูหน้าที่สองเปิดไปดูหน้าที่สองเจมแต่ภาษาอัเกฤษเจมแต่ภาษาอัเกฤษไม่ต้องดูภาษาไทยเจมแต่ภาษาอัเกฤษไม่ต้องดูภาษาไทยเจมแต่ภาษาอัเกฤษไม่ต้องดูภาษาไทยยามอยามอยามอเดิมแพร์แลนด์ออสซอรี่ซออูสอดูวัง เราปสอกยแินเกมา์เนิามองคนอยู่มองเอากุญอยู่เรากำลังมองคน

สี่ไรชอบอสี่ไรชอบสี่ไรชอบห้าคุกปรงอาหารกปงอาหารห้าคุกปรุงอาหารกปงอาหารห้าคุกปรงอาหารออกปรีงอาหก r พักกอน เลย R D E หกเปล่าสปาร์คน R E L A X เปล่าสปาร์คนหกเปล่าสปาร์คน R E L A X เปล่าสปาร์คนหกเปล่าสปาร์คน R E L A X เปล่าสปาร์คนเจสตันดีเรียน S C U D Y เจสตันดีเรียนเจสตันดีเรียน S C U D Y เจสตันดีเรียน บอลต้องการแปดบอลต้องการบอลต้องการปดบอลต้องการบอลต้องการเก้าซัพพายจัดถา r ับบลต์อาราเกาซัพพลายจัดหาสสจายซัพพลายจัดถาเก้าซัพพลายจัดถา L สับาก้าสัจัดหา X U จะหับจัดหาดูตามเซฟไฟบิน F L Y ไเบินเซฟไฟบิน F L Y ไบนเฟบิน F L Y ไเบินเศฟแอดทัชนักเรียนแก้จากเอเป็นโตยูแก้จากโตยูเป็นโตอเอ้ยไม่ใช่เิท t ช szóddj így T O U C H C O U T H A T O U C H T O U C H T O U C H S a S H H H T O U C H เสื้อแอดทัตาสัมผัสไป T O U C H ทัแต่สัมผัสเอแอดทัสตาสัมผัสแต่สัมผสเอแอดทัสตาสัมผัสตเอสองดายแห้ง S 1สสองได้แห้งเสองดแห้งสสาโว่างปาันยดาโแห้งปาเสอสามโตกว่างปา T H R รคกว่างปาสอสามโกว่างปา T คําแสำแสด แก่เป็นทำเสร็จป่าจะเส็เฟแอชทำเสจ

1สท้าายพยายามเส้ผ้าชายพยายามเสบอกดูทาามสอกดูทาเสบกดูทสบกดูทบเจ็ดทแทชชัป C A C H เจแชทแชชาป C C H เจแทชชาป สปดไทยดี้เรียบร้อย yeah, สิบแปไทยดี้เรีย,ย yeah, I, บร้อยสปดไทยไทดี้เรียบร้อย yeah, อ้าวดูกวาเมื่อส9บเก้าอภัยประยศเจ็ดเก้าอภัยประย์เจ็ดเก้าอภัยประยก สิบเก้าอภัยประโยค A ์ E L, L Y อภัยประยุน Yes Enjoy สนุกสนาน E J U Y Enjoy สน <ankle> <Enjoy elevator. S 1> ุกสนาน Enjoy สนุกสนาน E J U Y Enjoy สน <crosstalk> ุกสนาน Enjoy สนุกสนาน อ่าต่อไป11โอเบเชอร์ฟังโอบีเอ็ดอายิบแอดขอบคุณที่เตือนนะแทนไหมเนี่ยทั้งสวยและเก่งอุ๊ยขอโทษหลุดปากทั้งหล่อและเก่งคนพูดผิดขอโทษมีตุ้มเป็นแล้วไม่เรียนเลยคนแรกครับครูหลุดปากลูก โอ้โหเาโดนคนอไรบวลุดปังปังอาครูไม่เคยว่าเด็กเียไงวแล้วูไม่เคยบุรี่เด็กนะแล้วูแลวบุรียังไงกูเมีตาคนอะอย่าาวอ้าวอ้าวไม่ได้พูดนะโไม่ได้พูดนะพี่ตาเป็นเกยต้นจะพูด ทาม่ยาแล้วผมปอพูดอย่างมีตังเป็นเกยอย่าไม่ได้พูดแต่ใครจะพูดอ่าเร็วลูกอ่าข้อะไจะลกอเบเชอฟังเย็บแอดจิงตามไปด้วยอเบเชื่อบฟัง ยิบสองคายร้องไห้ยิบสองคายร้องไห้ยิบสองคายร้องไห้ยิบสอายร้องหยิบสามเวชปารธนายิบสามเวชปารธนายิบสามเวชปารธนายิบเสรนเฟิกซ้อม ยิบเสฟิก <languages> ซ <with some> ้มยิบเสเฟิกซ้ำหนึ่งอพันปาดหนึ่งอพันปาดหนึ่งอพันปาดสองโกไปสองโกไปสองโกไปสามเพรแลน สามแพรลนจิ้มตามด้วยจ่าสี่ไลชอบสี่ไรชอสี่ไชอบสไชอสไอห้าคุกปงอาหารห้าคุกปงอาหารห้าคุกปรงอาหารหคกปงอาหารหีลกพักผ่อน พอกีหลักพักผ่อน E L A X ีหลกพักผ่ออกีหลักพักผ่อน E L A X ีแลักพักผ่อเจสตัดดีเรียน s T U D Y เจสตัดดีเรียน H T เจสตัดดีเรียน s T U D Y เจตัดเรียน T U D Y แปดบอลต้องการ ดูตามนะลูกจิ้มตามไปด้วย8บอลก็การแปดบอลก็การเ <c oughs> การ <c oughs> ้าสะพายจัดหาน <c oughs> สูนรปลายจัดหาเก <c oughs> ้าสายจัดหาส <c oughs> รเลฟายจัานเทพรายบิน เซฟไรเบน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 สิบแปดทัสแต่สัมผัส T A U C T O จะโอจะน้องจะเปลี่ยวจะลูกสิบแปดทัสแต่สัมผัส T O U D S ทัสแต่สัมผัสสิบแปดทัสแต่สัมผัส T O U D S ทัสแต่สัมผัสสิบสองไดร์แห้ง เ็บสองลายแห้งเจ็บสองายแห้งเจ็บสามตรอกว้างปลาเ3็บามตรกว้างปา13็บามตรกว้างปาเจ็ารกว้าง็บเสรทำเสร็จเิ็จเสร็จทำเสร็จ เสรเนเสร็จเนิทำเสร็จสิบห้าชายพยายามพยายามสิบห้าชายพยายามพยายามดูจิ้มตามไปด้วยลูกสิบห mm ้าชายพยายามพยายามสิบอกดูทำสิบหกดูทำสิบหกดูทำสิบเจ็ดทัาฉาบ สิบเจ็ด cash job C A T C H cash job สิบเจ็ด cash job C A T C H cash job สิบแปด tidy เรียบร้อย T I D Y tidy เรียบร้อยสิบแปด tidy เรียบร้อย T I D Y tidy เรียบร้อยสิบแปด tidy เรียบร้อย T I D Y tidy เรียบร้อยสิบเก้า apple ไปยุบใช้ไอ apple สิบเก้า apple ไปยุบใช้ A M P L Y apple 19า apply ประยุกใช้ A P p l y ประยุกใช้สิบเกา apply ประยุกใช้ A P p l y ประยุกต์ใช้ยีส enjoy สนุกสนาน E enjoy สนุกสนานยีส enjoy สนุกสนาน E enjoy สนุกสนานยี enjoy สนุกสนาน enjoy สนุกสนานโดตามโลกิ้มตาม2ีโบอเบชฟาร์ม ยี่สิแอเบเชฟฟาร์มยี่สิบแปดอเบชฟฟาร์มยี่สิบสองคายร้องไห้ยี่สิบสองคายร้องไห้ยี่สิบสองคายร้องไห้ยี่สิบสามเวชปาร์นายี่ิบสาเวชปาร์ธนา ยิบสายเวสป่านะฮะยึดเสเฟกซ่อมยิบเสเฟกซ่อมยิบเสเฟกซ่อมยึดเสเฟกซ่อมเดิมอพันปาดจีบตาไปด้วยโรคหนึ่งอพันปาดเดิมอพันปาดเดิงอพันปาด สองโกไปสองโกไปสองโกไปสามเพเรนสามเพเรนสเพเรนสเรนี่ไลชอบสี่ไ้ชอบสี่ไ้ชอยชอบห้าคุกุงอาหาร ห้าพกปงอาหารห้าพกปงอาหารหกเรลัชพักผ่อน E เอาใหม่ยลกหกีแลั์พักผ่อนหกเรลัชพักผ่อนหกีรลซชพักผ่อนแจสตดีเรียน จกสต๊ดีเรียนแกสตดดี้เรียนจวสต๊รแกสดีเรียนอลต้องการต้องการแปอลต้องการแปอลต้องการเก้าสปายจัดหาลจัดาเก้าสปล์สปายจัดหา ก้าสปรจายจัดหานสฟายบิน F L Y like ินฟายบิน F Y ฟาสิบแดทัชแต่สัมผัสสัมภาิบแดทัชแต่สัมผัสตสัมภาษณิบแดทัชแต่สัมผัสสัมภาิบสองไดรแห้ง สิบสองได้แห้งสิบสอได้แห้งสิบสาโครกว่างปา13บสาโครกว่างปา1ิบสามโครกว่างปาสิบสี่ f i n i s ทำเสร็จสิบสี่ f i n i s ทำเสร็จ เสร็จเเฟเนชทำเสร็จเสื้าชายพยายามเส้าชายพยายาม้ายพยายามเสชายพยายามายพยายามสิบหกดูทำสิบหดูทำสิบหกดูทำสิบเจ็ดแคชชั่บสิบเจ็ดแคชชับ เจ็ดแคชจาก C A C C S แคชจากสแปดไทลี่เรียบร้อย I D Y ไทีเรียบร้อยสิบ I D ดไที่เรียบร้อย I D Y ไทลีเรียบร้อยสบ I ป Y ทีเรียบร้อย I D Y ไทลี่เรียบร้อยสิบเก้าแอพพายประโยคใช้ A D P L Y แอพพลยประยุใช้สิก้าแอพพายประโยคใช้ A D P L Y แอพพลยประยุใช้สิเก้าแอพพลายประโยคใช้ A D Y ยี่สิบเอ็นจอยสนุกสนานยี่สิบเอ็นสนุกสนานอนุญาตครับสนาต่อไปย0 enjoy สนุกสนาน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 นี่โดูไปด้วยโูกภาษาอังกฤษต่อไป21ออเบเชื่อฟัง o b y o b เชื่อฟัง o b เชื่อฟัง o b y o b เชื่อฟังอเชื่อฟังต่อไป22่คลายร้องไห้ ชายร้องไห้ชายงายร้องไห้ต่อไป23่ิบสาน wish ภาชนา wish ภาชนั w าน i s h าเยี่สิบเอซ่อม fix ซ่อมซ่อม Ah, take a rest, break, and relax.